สวัสดีค่ะ คลิปนี้แชร์ในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งโกร่งนะคะ ตอนนี้จิ้งโกร่งอันนี้ค่อนข้างที่จะมีข้อสงสัยหลายอย่างในการเลี้ยง แล้วก็จะอยากทดลอง <laughs> ทดลองแต่ละรุ่นต่างต่างกันออกไปนะ ฉะนั้นใครๆที่เห็นเพื่อนๆหลายๆท่านที่เห็นการเลี้ยงจิ้งโกร่งอันนี้มันก็จะแตกต่างกันบ้างเป็นบางคลิปนะคะ ตอนนี้นิดกำลังมองหาวัสดุที่ใช้หลบซ่อน เพื่อที่จะลดการใช้แผงไข่ลง เนื่องจากแผงไข่เองค่อนข้างหายาก ค่อนข้างขาดตลาด ซื้อมาก็เป็นต้นทุนที่สิ้นเปลืองพอสมควรเนื่องจากมันก็ต้องใช้เยอะ จากนั้นใช้ไปหลายๆรุ่น พอเริ่มนานเข้ามันก็เป็นตัวสะสมของเชื้อโรคทำให้แมลงเราป่วยได้นะเราก็ต้องเปลี่ยน ก็เลยมองว่าเอ๊ะมันมีวัสดุอะไรที่สามารถใช้ทดแทนแผงไข่ให้กับแมลงได้หลบซ่อนอ๋อก็เลยไปเอาฟางข้าวนี่แหละค่ะ เนื่องจากฟางข้าวที่บ้านนี้จะมีเยอะ อัดไว้ให้วัวกินเนี่ย แล้วก็มันไม่ได้ใช้ปริมาณเยอะมากมายอะไร ก้อนหนึ่งก็ใช้ได้หลายรุ่นเหมือนกันนะคะ เอามาปูพื้นแบบนี้เพื่อที่ให้จิ้งโกร่งเป็นที่หลบซ่อนนะบ่อนี้ทดลองกับจิ้งโกร่งนะยังไม่ได้เกี่ยวกับการเลี้ยงจิ้งหรีดหรือสดิ้ง เลี้ยงจิ้งหรีดหรือสดิ้งก็ยังคงใช้แผงไข่เหมือนเดิม แต่ว่าจิ้งโกร่งอยากจะทดลองเนื่องจากระยะเวลานานนะเพื่อน กว่าจะโตก็ร่วมๆสองเดือน หน้าหนาวก็ร่วมๆสามเดือนนะคะ ถ้าเราใช้แผงไข่เกรงว่าสิ่งเชื้อโรคสกปรกอะไรต่างๆอ่ะมันก็จะแพร่กระจายได้ไวอ่าก็เลยเปรียบปรับหน่อย ปรับเอาใบไม้แห้งๆนะคะลงบ่อดูว่าจะช่วยให้จิ้งโกร่งอยู่รอดปลอดภัย สามารถให้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยตอนที่เก็บขายได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่เห็นคลิปผ่านๆตาการเลี้ยงแมลงของนิดมันจะมีหลากหลายวิธีออกไป ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นน่ะอันนี้ทดลองในเรื่องไหนเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะวิธีเลี้ยงจิ้งโกร่งที่ใช้อยู่ที่เราจะใช้ฟางเนี่ยสำหรับฟาร์มไหนที่ไม่มีหนอนขนระบาดนะคะหนอนขนระบาดเนี่ยใช้วิธีนี้ไม่ได้ ฟางมันเก็บค่อนข้างเก็บยาก มันไม่เหมือนแผงไข่ ถ้าเราใช้แผงไข่ในครอบแป๊บๆนะมันก็กำจัดหนอนขนได้ง่ายนะคะฉะนั้นใช้เฉพาะฟาร์มที่ยังไม่มีหนอนขนระบาดหรืออยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้เท่านั้นนะจ๊ะส่วนพอแมลงฟักทำยังไง ถ้าเกิดจิ้งโกร่งเราเริ่มฟักเห็นตัวออกมาแต่ยังไม่เยอะให้เพื่อนตะแคงในลักษณะตามภาพตามที่นี้ลงให้ตอนนี้ จากนั้นทานน้ำทานอาหารใบพืชลงให้ได้เลยค่ะ สมมติเนาะฟักเช้านี้ตะแคงไว้แบบนี้พรุ่งนี้เช้าอีกวันค่อยเทออกนะคะ แล้วก็ดูแลตามขั้นตอนโกงเลี้ยงผักตั้งแต่เริ่มแรกได้เลยใช้เป็นยอดอ่อนๆเนาะแล้วก็คอยเก็บกวาดทำความสะอาดแล้วก็ลงใบใหม่ให้เรื่อยๆหัวอาหารถ้าจะเลี้ยงเสริมได้คู่กันไปเลยก็ได้ถาดน้ำลงได้ไหมลงไว้ก็ดีค่ะถ้าไม่ลงได้ไหมถ้าไม่ลงก็ได้ค่ะเนื่องจากเราให้พืชผักอยู่แล้วในผักในพืชมันจะมีน้ำเขาก็ได้กินน้ำทางอ้อมนะคะประมาณนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆค่ะเพื่อดูผลเนาะว่าจะดีดีมากน้อยแค่ไหนหากว่าได้ผลเราก็จะใช้ฟางข้าวแทนแผงไข่ไปเลยมันก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงของเราในรอบต่อๆไปได้จ้ะ